คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีห้ามเบิ่งเด้อ
เปิดมิติใหม่ของเกมสล็อตในรูปแบบ ทรี ดี จากค่าย pgslot กับภาพกราฟิกที่เหนือชั้น สวยสมจริงไม่มีกระตุก เล่นได้บนมือถือทุกระบบไม่ต้องโหลดแอปเพิ่ม แจ็คพอตแตกไม่อั้น เล่นง่ายได้เงินจริง พร้อมไม่
ดีจ้า มื้อนี้มาพบกันกับหนูหิ่น พันล้านกันอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้หนูหิ่นจะพามาเล่นเกมเสน่ห์ของแวมไพร์นะจ้า ค่าย PG จ้า เฮาก็กดเข้ามาเริ่มกันที่เกมได้เลยจ้า หนูหิ่นมื้อนี้เอาทุนมาสองร้อยกว่าบาทเนาะจ้า มื้อนี้จะมาปรับเบทอยู่ที่แปดบาทเนาะจ้า มื้อนี้จะปรับเพิ่มขึ้นเป็นแปดบาทเนาะ สี่บาทเป็นแปดบาทเนาะจ้า แล้วก็มา กดออโต้กันนะจ้า เพิ่มไปอีกสิบรอบจ้า มาเบิ่งกันจ้า สิบรอบเฮาสิได้รางวัลใหญ่รางวัลแตกบ่จ้า ไปกันเรื่อยๆจ้า เฮาสามารถปรับเป็น เอ่อ ออโต้หมุนกี่รอบก็ได้เด้อจ้า มีสิบรอบ สามสิบรอบ ยี่สิบรอบ แล้วแต่เฮาจะหมุนเนาะจ้า แล้วก็สามารถกดปรับเทอร์โบก็ได้ เทอร์โบแล้วมากดหมุนมันสิช่วยให้เราเพิ่ม กดปรับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจ้า เร็วขึ้นจ้า หมุนเร็วขึ้นจ้า อันนี้ก็จะมาปรับธรรมดาเนาะจ้า เปลี่ยนจาก กดออโต้มาปรับเป็นธรรมดาก็ได้จ้า กดธรรมดาไปก่อนจ้า ไปเรื่อยๆจ้า ตอนนี้ก็รางวัลยังทันได้แตกเนาะจ้าเนาะ กดกันไปเรื่อยๆเด้อจ้า ฝากถึงท่านใดที่อยากสมัครสมาชิกก็กดลิงก์ด้านล่างเข้ามากันได้แล้วจ้า ที่หนูหิ่นปักหมุดไว้ให้จ้า เกมก็เล่นสนุกเนาะจ้า ของเว็บยูฟ่าเจ็ดสี่เจ็ดเนาะจ้า เข้ามาสมัครกันได้เด้อจ้า อ่า เฮาก็สิมาปรับเพิ่มอีกรอบที่สองค่ะ เป็นสิบรอบค่ะ ไปเบิ่งว่ารอบสองเฮาสิได้เพิ่มขึ้นบ่ ได้ทุนคืนบ่ ตอนนี้เฮาก็ลดลงแล้วจ้า สิได้บ่ อ้าว อ้าว ได้บ่จ้า ได้จ้า free spin จ้า free spin เข้ามาแล้วจ้า หมุนสิบรอบเนาะ มาเบิ่งกันจ้า free spin สิบรอบ เฮาสิมีรางวัลแตกเพิ่มขึ้นบ่จ้า สิได้กำไร สิได้ทุนกลับบ้านบ่มื้อนี้ มาเบิ่งกันจ้า ไปเรื่อยๆจ้า ได้บ่จ้า ได้เพิ่มขึ้นมาอยู่จ้า ตอนนี้บ่หลายเนาะ เหลือห้ารอบจ้ะหมุนฟรีสี่รอบจ้ะสี่รอบแล้วแตกบ่จ้ะได้บ่ได้บ่ได้เพิ่มขึ้นมาบ่เพิ่มขึ้นมาอีกจ้ะเพิ่มขึ้นมาแล้วจ้ะร้อยเจ็ดบาทแล้วจ้ะสามรอบจ้ะเพิ่มขึ้นบ่จ้ะเพิ่มขึ้นจ้ะเอาเอาเข้าบ่จ้ะเข้าบ่เข้าบ่เข้าบ่เบิ่งจ้ะเข้าบ่โอ้ยบ่เข้าเนาะจ้ะแต่ก็ได้เพิ่มขึ้นมาอีกจ้ะเหลืออีกรอบนึงเนาะจ้ะหมุนฟรีรอบสุดท้ายจ้ะได้เพิ่มขึ้นมาบ่จ้ะอ่าเงินรางวัลได้เท่าใดจ้ะร้อยเจ็ดสิบบาทเพิ่มขึ้นมาอีกจ้ะมาเบิ่งกันต่อเลยจ้ะว่าสิได้เพิ่มอีกบ่แตกอีกบ่จ้ะแตกอีกโอ้ยเขาอีกบ่เพิ่มขึ้นมาอีกจ้ะเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วเพิ่มขึ้นมาเป็นเท่าใดจ้ะเพิ่มขึ้นอีกเงินรางวัลรวมแล้วจ้ะเป็นเท่าใดจ้ะไปกดเบิ่งจ้ะได้เท่าใดได้เพิ่มขึ้นแล้วจ้าเป็นสามร้อยสี่ร้อยกว่าบาทแล้วจ้าโอ้ยเพิ่มขึ้นมาแล้วจ้าโอ้ยมาได้ช่วงสุดท้ายเนาะจ้าเนาะได้เพิ่มขึ้นมาได้ทุนเนาะมื้อนี้หนูหินกะพอส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ามื้อนี้ก็ได้ทุนได้กำไรพอสมควรแล้วมื้อนี้ขอตัวไปก่อนเนาะมื้อใหม่ค่อยเข้ามาเล่นกันนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูหินในคลิปต่อไปในเด้อจ้าหรือสิแอดออนเจ็ดสี่เจ็ดเข้ามาได้จ้าขอบคุณเว็บยูฟ่าเจ็ดสี่เจ็ดผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการจ้า